หายตัวอีกแล้วถูกตั้งฉายาพระเอกอินโทรเวิร์ตปีนี้มีละครอีกไหม หลังจากแฟนละครพรหมลิขิตพระเอกดังโป๊ปธนวรรธน์ก็หายเงียบจากสื่อ จนแฟนๆก็ต่างบ่นคิดถึงอยากจะดูผลงานใหม่ๆอีกแล้วค่ะ ล่าสุดหนุ่มโป๊ปก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตพร้อมพูดถึงฉายาพระเอกอินโทรเวิร์ตผ่านทางนิตยสารแพรวฉบับ 1002 ว่า ช่วงนี้ก็มีงานอีเวนต์บ้างนิดหน่อย แต่งานละครยังไม่มีติดต่อเข้ามาหรือเสนอให้เล่น คิดว่าในปี 2024 คงไม่เห็นงานแสดงอย่างแน่นอนค่ะ เวลาส่วนใหญ่พักผ่อนอยู่บ้าน ช่วยแม่สร้างสถานปฏิบัติธรรม ควบคู่กับการทำธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เข้าออฟฟิศทำงาน คิดงานของบริษัท เวลาที่เหลือก็ออกกำลังกายตีกอล์ฟ นัดเพื่อน หรือแก๊งนักแสดงไปกินข้าวกัน หลักๆก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนและครอบครัวซะมากกว่าค่ะ ส่วนประเด็นที่ตั้งชื่อฉายาให้เป็นพระเอกอินโทรเวิร์ต โป๊ปบอกว่า แล้วแต่เขาจะคิดคนเรามีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็แล้วแต่เขาจะตั้งสรรพนามให้ว่าเป็นแบบไหน นักแสดงตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันก็มีหลากหลายสไตล์ เชื่อว่านักแสดงที่เป็นอย่างผมก็มีเยอะ อยู่ที่ว่าใครถนัดแบบไหนยังไง สิ่งที่เขาเรียกให้เราก็ถือว่าเป็นความยากของคน บางคนก็อาจจะแฮปปี้ที่เราเป็นแบบนี้ บางคนก็อยากให้เราทำงานเยอะๆ แต่นั่นก็คือสิ่งที่คนอื่นคิด ส่วนตัวเวลาจะทำงานหรือเลือกงานตนคิดไปตามความเหมาะสมของตัวเอง จะให้ไปทำอะไรเยอะแยะก็คงไม่ใช่ตัวเองค่ะ